สวัสดีครับทุกคนวันนี้มา เหลาเส้นตอกก้านลานนะครับ เตรียมไว้ทำตอกสันหนูนะครับ ให้กับน้าๆนะครับ ที่สั่งจองกันเข้ามาตอนนี้ก็เหลืออยู่3คิวนะครับ ก็จะส่งรวดเดียวเลยนะครับ3คู่นะครับ ก็ตอนนี้เหลาไปได้แล้ว2คู่นะครับ คู่ที่3นะครับที่ผมกำลังเหลาอยู่นะครับ ก็จะเคลียร์ให้จบไปเลยนะครับ แล้วก็หลังสงกรานต์ค่อยว่ากันใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะติดภารกิจนะครับ ผมจะติดภารกิจช่วงสงกรานต์นะครับ7วันอันตรายนะครับ แล้วก็วันที่8ที่9ที่10นี้ก็จะเป็นงานบวชลูกชายผมนะครับ ผมก็จะพักก่อนนะ ก็จะเคลียร์ ส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ3คิวที่เหลืออยู่นี่นะครับ ที่ค้างอยู่ตอนนี้นะครับ มีอยู่3คิวนะครับ ก็ผมกำลังเร่งทำนะครับ คือเราเสร็จไปแล้ว2คู่แล้วนะครับ นี่คู่ที่3นะครับ ก็น่าจะได้เกินครึ่งไปแล้วนะครับ ก็จะรอส่งพรุ่งนี้นะครับ ของน้าๆที่จองเข้ามากันนะครับ ก็น่าจะเหลืออยู่3คิวเองนะครับ ก็จะเคลียร์ให้จบใน วันพรุ่งนี้เลยนะครับ จบวันพรุ่งนี้ก็หลังสงกรานต์นะครับ ใครอยากได้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็ติดภารกิจนะครับ ภารกิจหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งด่านช่วงเทศกาล สงกรานต์นะครับ7วันอันตรายนะครับ ผมก็น่าจะ ได้ลงด่านนะครับ ก็น่าจะไม่ได้ทำนะครับ ก็จะพักไปก่อนนะครับ ก็จะแจ้ง นำแจ้ง พี่น้องสายล่าไปนะครับ ว่า หลังสงกรานต์แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ ก็มาเหลาเส้นตอกนะครับ จะทำตอกสันหนูก้านลานนะครับ คู่ที่3นะครับสำหรับคิวที่จองกันเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เหลืออยู่3คิวเองนะครับ ก็จะเคลียร์ให้จบไปเลยนะครับ คู่ที่เหลาอยู่นี่เป็นก้านลานเม็ดแตงนะครับน้าเขาสั่งเม็ดแตงมานะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ ก็จะทำให้ มันเสร็จไปเลยพร้อมๆกันนะครับ กับอีก2คู่ ที่สั่งจองเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะไปพร้อมๆกันนะครับ น่าจะส่งวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงน่าจะ2คู่นะครับ ที่เหลือที่จะส่งก็เม็ดแตง2คู่ธรรมดาคู่หนึ่งนะครับ สำหรับเส้นตอกก็น่าจะเสร็จในวันนี้นะครับ เส้นตอกเสร็จก็เหลือแค่ ขัดเข้านะครับ ขัดกระดาษทรายแล้วก็จะเข้าเป็นตอกนะครับ ก็จะส่งได้พรุ่งนี้นะครับ ทั้ง3คิวเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีนะครับสำหรับว่าเป็นของใครบ้างนะครับ ก็คนที่ยังไม่ได้นะครับ3คนนะครับที่สั่งเข้ามาแล้วนะครับ เพราะมันเหลือ3คนสุดท้ายนะครับในรอบนี้นะครับ ก็จะ ทำเสร็จ3คู่นี้ก็จะงดก่อนนะครับ หลังสงกรานต์แล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ใครอยากได้ก็ค่อยทักมาใหม่นะครับหลังสงกรานต์นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยดีมาตลอดนะครับ บางท่านก็หลายคู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำไป30ส่งไปล่าสุดก็คู่ที่37กับคู่ที่38นะครับ นี่ก็น่าจะเป็น39 40 41นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือทำอยู่นี่ คือผม3คู่นะครับ ที่จะทำให้เสร็จนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับที่กำลังเรายังจะเราเป็นเส้นตอกเม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงก็ต้องลบเหลี่ยมทั้งสองด้านนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเม็ดแตงนะครับเอาจัดไปครับเหลาไป ก็เหลือไม่เยอะนะครับก็ผ่าไม้ไปแล้วนะครับก็ เหลาไปเรื่อยๆนะครับ เกินก็เหลือไว้นะครับ ไม่พอก็หาใส่นะครับ ไม่ได้นะ โอเคครับ